ไฮโอ้สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกเซิร์ฟครั้งใหญ่ เซิร์ฟที่มีคำว่า เอส จี นำหน้า มีหลายเซิร์ฟครับ เซิร์ฟ เอส จี ครับ มานับกันเลยว่ามีแค่ บั๊ก ในเซิร์ฟ เอส จี ก็มี อันนี้ นี่ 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 เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็อันนี้ อือหือ คลิปเลยครับ ใต้คลิป ใต้คลิปเลยไปโหลดเลยใต้คลิป ไปดู ไอ พี ใต้คลิปนะค